Say hi นะครับทุกคน วันนี้ก็มาพบกับเกม Open Country นะครับ part ที่อะไรอะที่
Hello?
5 แล้วมั้ง แต่ตอนนี้นะครับเราก็จะมาคุยกับลุงแกรี่ครับ หลังจากที่เมื่อ part ที่แล้วนะครับ เราได้ไป ทำ quest ของเป็นตัว best friend นะครับ ก็คือน้องหมาของเรานะครับ แล้วก็ part ที่แล้วเหมือนเราจะไป ได้ทำ quest ของกวางด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะมาคุยกับคุณลุงแกรี่นะครับ
What's up, Gary?
Busy as a bee, happy as ever.
Really? How come?
Got a great deal of materials Isabel brought from the town. You know, stuff for removing the grime from the walls, cleaning and polished products. She even brought some wood wax to use on tables and chairs.
Sounds like this place needs Isabel's touch.
Yes, it does. She's very handy. I can do woodworking like there's no other, but the lodge needs more than just woodworking. Cleaning, pest control, cleaning, an interior decorator, and more cleaning.
And you need to do something for the cold, too. It's freezing in here.
Yeah, about that. Isabel didn't find the right supplies for me to build the fireplace. So we're kind of stuck with this room temperature.
I'm sure that there's something around here that you can repurpose for fireplace building.
Well, come to think of it, there are some supplies, or at least might be.
What do you mean?
There's an abandoned mine in Tumnus Valley, North Ridge Mine it's called. The miners there used a lot of tools and supplies that can be repurposed for fireplace building.
I don't know. Abandoned mines are really not the safest place to get fireplace supplies. It's too much of a hassle.
เออเหมือน ว่าแกรี่เนี่ยจะให้เราไปหา
Oh, you're not going to get any supplies.
material ที่ เหมือง
They're too big for one person.
ทางตอนเหนือนะครับของ
You're just going to check to see if they are there.
ไอ
I'll send tow guys later if that's the case.
อะไรนะทำวิเลจอะ โอเค
Still, abandoned mines are not safe. Anything could fall at any moment.
It's relatively safe. It's still holding up good. But there's this rumor of a black bear patrolling that mine.
แล้ว ก็ เฮ้ยมันจะมีหมี
I know how to defend myself from a bear.
มาป้วนเปี้ยน แถวๆไอตัวเหมืองเลยนะ
Plus, rumors are rumors.
เป็น
They're usually not true.
black bear โอ้ แย่เลย
Oh, that's great.
จะเจอเลยนะ
Wait,
ร้องแหละ
I didn't say I'm going to go there.
I'll really, really make it worth your while. I'll make it twofold if you bump into the bear.
Okay, fine. What kind of tools am I looking for?
2 pellets and a cement mixer.
Got it. I'll contact you via walkie-talkie.
Sure. We'll stay in touch.
โอเค ตอนนี้เราคุยเสร็จแล้วนะ เดี๋ยว มันจะให้เราไปที่
Hello?
ทัมนัสวิลเลแล้วก็หา material ให้เกรนะครับ ก็จะเป็นตัวที่นี่นะ material เราต้องไปที่ไหนเดี๋ยวดูก่อน ลองเช็คก่อนนะ อ๋อ นี่ไง เขาให้เรามาตรงข้างบนได้แล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวโอเค ตอนนี้เราจะ ทำการซื้อของกับแนนซี่ก่อนนะ แนนซี่ ฮัลโหล คนไหนเนี่ย
Hello.
นี่มันต้องเป็นคนนี้ป่ะ แต่ว่า โอเค ไม่เป็นไร อุ้ย ตอนนี้แนนซี่มีธนูมาขายได้ไหมทุกคน เป็นธนู hunter แล้วก็ ลูกธนูเราจะใช้เป็นลูกธรรมดาได้เปล่า หรือว่ามันจะมีลูกธนูขายอ๋อ นี่ไงทุกคน มันมีลูกธนูอลูมิเนียมขายนะ คือเราไม่รู้ว่า ไอ้ธนูเนี้ยมันเขาเรียกว่าไงอะ คือมันได้กี่อันอะคือ1อันมันได้กี่อันไม่ได้อาจจะเราลองซื้อไปสัก2อันก่อนนะทุกคน แล้วก็ ทำการซื้อธนูไป1อัน โอเค โอ้โห ตังค์หมดเกลี้ยงเลย ไม่มีของให้ขายด้วย แต่ไรเฟิลเราขายได้แต่ว่าไม่เอาดีกว่า โอเคทุกคน เดี๋ยว
Hello.
ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการวาร์ปไปที่ ทางเหนือของอันนี้นะครับ ทำอะไรอะ ทำนัสวิลเลจอะ วอเลอะนั่นแหละ โอเค เราจะวาร์ปไปที่นี่นะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ทำการมาถึงที่นี่แล้วเหมือน ฝนตกเหรอทุกคน โอเค เดี๋ยวจะลองเช็ค ของที่
I shouldn't leave this area right now.
รถก่อนนะว่าเราต้องเอาอะไรไปบ้าง ปืนลูกซองเนี่ยเรามีแล้วนะแต่ว่าโอเค เราจะลองเช็คของในเป๋าตัวนี้แป๊บนึงนะ โอเค ตอนนี้ทุกคน เราก็ทำการแบบดูของไปแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไอตัวเจ้าธนูเนี่ยมาลองใช้ดูนะ ธนูที่ใส่ลูกอลูมิเนียม ไอ้ฝนมันน่ากลัวจังเลยฮะ โอเค แล้วก็เหมือนว่าเขาจะให้เราไปทางใต้และหา เป็นตัวเหมืองใน แมปนี้นะครับ แล้วก็ ให้เอา material ไปให้เป็นตัวแกรี่นะ โอเค เราจะต้องลงไปทางใต้นะ เนี่ยน่าจะเป็นตรงนี้ป่ะเหมือง โอเค เดี๋ยวเราจะไปทางใต้นะ วิ่งตามทางไปเรื่อยๆ เพื่อความปลอดภัยอย่างนั้นเดี๋ยวเราถือเจ้าตัวลูกซองไปเลยดีกว่านะ โอเค เราถือลูกซองไปก่อน เดี๋ยววิ่งไปก่อนนะทุกคน โอเค ทุกคนตอนนี้เรา
Should look for a way to climb up.
ก็เจอเจ้าตัวเหมืองนะ เราต้องปีนขึ้นไปนะ เดี๋ยวลองปีนขึ้นไปดูก่อนนะ เอ๊ะ ทำไมหมามันเห่าอ่ะ อ๋อ เป็นเพราะว่าเราปีนขึ้นไปที่สูงหมามันเลยเห่าหรือเปล่า ไม่เห่าอ่ะ ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวจะปีนขึ้นไปข้างบนนะ เพื่อเข้าไปในเหมือง โอเค แล้วเดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวจะ ค่อยเรียกหมาออกมา เพราะว่าตรงนี้มันต้องปีนอยู่อ่ะ โอเค เราจะเรียกหมาตรงนี้นะ โอเค มันจะมีทางซ้ายกับทางขวาแล้วทุกคน เราจะลองกดดูแมปดูนะว่าเราต้องวิ่งไปทางไหน ไม่แน่ใจแต่เราคิดว่าเป็นทางขวาปะ มันคือทางนี้ปะ โอเคทุกคนเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราจะลองวิ่งเข้าไปดูก่อนว่า เราไปได้หรือเปล่าทางนี้ โอเค เหมือนทางนี้เราจะไปไม่ได้นะ งั้นเดี๋ยวเราจะวิ่งกลับไปอีกทางหนึ่งที่ เป็นทางซ้ายนะไป เราจะไปกันเลย โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เหมือนว่าเราจะมาถึงตรงอ้าว
What was that?
เครื่องบินเหรอไหนอะ โอเคตอนนี้เรามาถึงจุดที่สะพานพังแล้วแต่ อ้าว แต่คือเราอะไม่สามารถไปได้เห็นไหมทุกคน แล้วเราจะทำไงให้ไปได้อะ ฮะทุกคน คือเหมือนทางมันจะพังเหรอ แล้วเราก็โดดไปเลยค่ะ <laughs> มันก็ไม่น่าใช่ปะ เดี๋ยวจะลองดูทางอื่นนะว่าสามารถไปได้หรือเปล่า เหมือนมันอยู่ข้างหน้านี่เองอะทุกคน โอเคนะครับทุกคนเหมือนเราจะไปทางนี้ไม่ได้นะ เห็นไปทุกคนเดี๋ยวเราจะ ลองหาทางอื่นไปนะ โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองลงไป ที่ข้างล่างดูนะเมื่อกี้ข้างล่างอ่ะเราเห็นอะไรก็ไม่รู้เห็นแบบเหมือนเต็นท์สีส้มๆปะ ส้มๆหรือเนื้อไม่รู้เหมือนกันอ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะลองลงไปข้างล่างดูนะ
Place.
โอเคนะทุก คนตอนนี้เราก็ได้
I should look for a way to climb up.
ลงมาที่ข้างล่างเรียบร้อยแล้วครับ เหมือนมันจะมีบทพูดอะไรไปว่าน่าจะมาตรงนี้นะ เนี่ยมันมีเต็นท์ขาวๆเห็นปะเอาไม่ใช่ขาวๆส้มๆ โอเคตอนนี้มันเปลี่ยน quest นะครับจาก มันให้มากดลองกด E ที่นี่ดู
Found one.
มันบอกว่าเจอแล้วหนึ่งอันเหรอ โอ้ย ต้องลบปะ ลบกันลบกันลบกัน
Well, that wasn't supposed to happen.
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย โอเค ต่อไปเรา เหมือนจะให้หากล้องแบบนี้ก่อนนะฮะข้างบนนั้นใช่ไหมนะงั้นเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปกดตรงกล้องนั้นดูนะทุกคน โอเคทางนี้มีทางขึ้นอยู่นะ โอเคตอนนี้เราก็ได้มาถึงข้างบนแล้วนะ ข้างบนนี้น่ากลัวจังเลยเมื่อกี้ มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรหินจะหล่นลงมาได้ตลอดเวลาเลย โอเคแล้วตอนนี้เราก็ได้มาถึงตรงนี้นะทุกคน เฮ้ยนี่แหละ อ๋อเป็นกองหินนะเมื่อกี้ตกใจหมดอันนี้นะครับที่มันเป็นกองสีส้มมันจะหล่นไหมเนี่ยโอเคตอนนี้เราสามารถกด E ได้ละ
Found
เอ้าเมื่อกี้หมาบินลงไป โอเค ตอนนี้เจออีกอันหนึ่งอะต้อง มันยังไม่เสร็จเลย quest เพราะว่าเราต้องหาอีกเอ้า cutscene
What's this here?
เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย
Ranger Ainsley, are you there?
Ranger คุณอยู่ไหมเนี่ยฮะ
Come in, Ranger Ainsley. Ranger, do you hear me?
Ranger ได้ยินไหม
I guess he's not answering.
เขาไม่ยอมตอบเลย โอเค คือตอนนี้มันเป็นฉาก cutscene นะแล้วก็เหมือนเขาจะให้เราหากล่อง supply กล่องหนึ่ง ไอ้กล่องนี้มันคือกล่องอะไรอะเนี่ยกล่องอ๋อมันไม่ได้กล่องมันคือรถรางนะ อ๋อเมื่อกี้ล็อกเพลเหมือนเดิม โอเคเราจะขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้ที่เราเจอนะ ตรงไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็มันหมาเราจะหายไปแล้วนะทุกคน โอ้โหเหมือง มันเขาจะให้เราหา supply มันอยู่ข้างนอกข้างในอ่ะ แล้วเราจะลองเข้าไปที่เหมืองดูนะว่าเราเจอ supply หรือเปล่าโอ้ยตกใจหมด มันมี ค้างคาวบินออกมาด้วยโอเคตอนนี้เราเจอ
Found the last one.
โอเคอันสุดท้ายแล้วนะทุกคน เฮ้ยหมี โอเคคาเรียบร้อย ตก เนี่ยพอเรามี ลูกซองก็ดีอย่างนี้แหละ
Gary, do you copy?
โอเคเก๊ก
Yeah, what is it?
อยู่ไหม เกิดอะไรขึ้นเหรอ
That make it double offer better still be on the table.
You actually met the bear?
คุณเจอหมีเหรออะไรแบบ นี้
Yes, I did. Don't worry, I'm okay.
โอเคไม่เป็นไรโอเค
Oh, man. Thank God you're okay.
โอเค ขอบคุณพระเจ้าที่คุณปลอดภัยนะ
See you at the lodge. Over and out.
โอเค จบการคุยสนทนาที่นี้โอเคตอนนี้เราเก็บเป็นตัว black bear นะ ที่ไม่ได้เก็บตอนนี้ เก็บเป็นต้นไม้นะ
Hey, partner, you there? This is Ranger Ainsley. Come in.
โอเคเหมือน
Yeah, I'm here. Where were you?
คุณอยู่ไหนนะ
I've been very busy. There's been a plane crash in Tumnus Valley.
กำลังยุ่ง เลย ทำวางแผนที่จะ อ่านไม่ทันอ่ะ
I think I heard something that sounded like a crash. I'm in the area right now. I tried to contact you to report a strange package I found.
Oh, what kind of package? What does it look like?
Looks like a post bag.
มันรูปร่างเหมือน post bag อะ
Oh, well, that's no
ไอที่เราเจอตรงนี้แน่เลย
The crash plane was packed with post cargo.
Which post cargo
Anybody hurt in the crash?
มีใครที่เจ็บ
I'm actually taking the pilot to get some medical care this very moment.
ตัว ไหม
Looks like it's nothing too serious.
Oh, that's good.
โอเค
Hey, listen, since you're in the area, see if you can take a look around the crash site. There should be more posts there. The pilot saved himself with the parachute, and I haven't had a chance to evaluate the crash site in person yet. I'd really appreciate your help.
A busy ranger as always.
Yeah. A local said they saw a crash in the south area of Tumnus Valley, somewhere between Screaming Tree Pass and Burton Cavern. Over.
โอเคจบกัน
All right, I'll check it out.
คือเหมือนเราจะได้ยินเครื่องบินที่มันพังเหรอแล้วก็เราก็ถามเขาว่าไอเครื่องบินนั้นนะมันปลอดภัยหรือเปล่าอะไรเงี้ย คนมันเป็นอะไรหรือเปล่าเขาบอกไม่เป็นไรไพลอตก็คือคนขับเครื่องบินนะปลอดภัยดีนะ แล้วก็ต่อไปเราจะทำ quest นะเขาบอกให้ return to Gary after find material ก็คือตอนนี้เราต้องหา material material มันคือยังไงอะ โอ้โหทุกครั้งที่เข้าเราจะเจอ material อ่ะ มันต้องเป็นตัวเก็บปะโอเคเราลองกด B ดูมันจะไม่มีอะไรนะ แล้วจะหา material ที่ไหนอ่ะเพื่อนๆ คือเราจะต้องขึ้นเราต้องเข้าเขาปะ โอเคเหมือนเราจะต้องเข้าไปที่เขานะก็คือขึ้นไปข้างบนปะ ข้างบนขึ้นได้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราจะลองวิ่งขึ้นไปข้างบนดูนะว่า มันมีอะไรหรือเปล่าแล้วก็เราต้องไปหา material โอเค โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองวิ่งไปข้างล่างนะตรงที่เมืองมันพังลงมานะคือตอนนั้นมันมีเหมือนมันเป็นรูอะไรไม่รู้แต่เรายังไม่ได้ลองเข้าไปไง เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูนะครับ
The place. I should look for a way to climb up.
โอเคตอนนี้เราก็มาถึงตรงตัวที่ อะไรอะข้างใต้ที่มันถล่มอะ ตอนนั้นเราเห็นรูอยู่จุดหนึ่งที่เราสามารถ ไปได้นะเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เราจะลองดูตรงนี้ว่า เข้าไปได้หรือเปล่า โดดไปโดดโดดโดดยงยงไปเดี๋ยวจะเปิดไฟฉายดีกว่านะ โอเค เพื่อความสว่างไง ก็ได้ไปเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะลอง จากตรงนี้แล้วกันนะ ไม่ต้องเราเดินตรงได้ปะ เราจะติดตรงเนี้ยคน กระโดดได้ปะเนี่ย เฮ้ย ขึ้นได้อยู่นะทุกคน โอเคเข้าไปได้ละ ลองดูว่าตรงนี้จะมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่าตอนแรกเอ้า นี่อะไรเนี่ย เอ้ยทุกคนดูเห็ดยักษ์ Berry Watch here อะไรคือ Berry อ่ะ โอเคเราจะเก็บเห็ดยักษ์ไปนะทุกคน เห็ดเต็มเลย อ้าว โอ้โหนี่มันดินแดงแห่งเห็ดชัดเลยนะทุกคน โอเคเหมือนมันจะไม่มี material ที่เราต้องการนะเรากด V ดูโอเคมันจะไม่มีอะไรเลย งั้นเดี๋ยวเราจะออกไปก่อน ทำไมกระโดดไม่ได้ โอเค กระโดดไม่ได้ทุกคน หนักหรือเปล่าตัวหนักกว่าโอเคเราตัวหนักนะทุกคนเราทิ้งหินไปก่อนโอเค เดี๋ยวเราวิ่งออกไปข้างนอกนะคือ material ที่แกรี่ว่าเนี่ยมันหมายถึง ตัวเห็ดหรือเปล่าหรือว่าจะหมายถึงอย่างอื่นนะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปบนนี้นะแล้วก็จะขึ้นไปบนยอดเขาสูงสุดนะทุกคนโอเคไปกันเลยโอเคตรงนี้ทำท่าเหมือนจะขึ้นไปได้เลยทุกคนตรงไอ้ตรงขอนไม้เนี่ยทุกคนเห็นปะ เนี่ย คือถ้ามันขึ้นไปได้จะเจ๋งมากๆเลยเราจะลอง แบบวิ่งดู มันจะขึ้นได้ปะ โอเคทุกคนเหมือนจะขึ้นไม่ได้นะตอนนี้เราไม่สามารถขึ้นไปข้างบนได้ อันนี้ก็เป็นทางตันนะ ไม่ทางตันแต่มันเป็นทางลงอ่ะแล้วเราก็ไปที่อื่นไม่ได้เลย คือถ้าเราจะขึ้นอ่ะเราจะไปทางไหนได้บ้างอ่ะทุกคน มันจะมีทางขึ้นทางอื่นไหมทุกคน เราจะลองเดินกลับเข้าไปที่ในถ้ำนี้นะว่ามันจะมี material ให้เราเก็บไหม กด present ดู ไม่มีนะทุกคน คือมันไม่มีอะไรให้เก็บเลย material ที่เขาหมายถึงมันหมายถึงเห็ดหรือเปล่าหรือไม่ใช่ หรือว่าเขาหมายถึงเป็นของ quest ที่เราเก็บไปนะทุกคนไอ้เจ้าสามอย่างนั้นนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะลองกลับไปที่รถดูนะทุกคนข้างบนนั่นนะ แล้วก็ เนี่ยตรงนี้แล้วเราจะลองกลับไปหาแกรี่ดูว่า quest เนี่ยสามารถทำสำเร็จได้หรือเปล่าโอเคเราจะวิ่งไปทางทิศเหนือนะทุกคนโอเควิ่งไปเลย โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็วิ่งมาถึงเป็นตัวรถ RV ของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองปั๊บกลับไปหาแกรี่ดูนะว่า quest นั้นมันจะเสร็จหรือเปล่าโอเคกลับไปที่บ้านกันเลย
Hey, welcome back.
โอเค welcome back เหมือน
You were right about this being a hassle.
quest จะเสร็จนะ
No kidding.
Yeah, I'm really sorry about this. I shouldn't have insisted on checking the supplies.
Nobody got hurt, so there's nothing to feel sorry about. But you did grossly underestimate the danger.
Yes, I did. And for that, I'm tripling the reward.
ทริป โอเคมันจะให้
Here.
ทิปกับ
You are a fair man.
รางวัลเราโอเค
I try. You were fair to me, so I'm fair to you.
Thank you. See you around, Gary.
คุณแฟนกับสันฉันกาแฟคุณอะไรประมาณนี้โอเค
You bet.
thank you นะแกรี่โอเค quest นี้ก็จะเสร็จแล้วนะทุกคน
Hello.
จะหาที่
Hey.
เข้าหัวกวางตรงเนี้ย ลบหน่อยลบหน่อย โอเค อยากเอาจุกบล็อกออกมัน จิ้มหัวกวางเลย โอเคนะทุกคนสำหรับ part นี้ก็ขอปิดไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วก็ ติดตามอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ทุกๆ part นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย